สิงโตเงื่อนครามเนี่ยเพิ่งจะรัวแซงฟูแล่มช่วงนาทีบาปชนะมา 2-1 นะครับเก็บ 3 คะแนนสำคัญ และยังได้ลุ้นพื้นที่ UCL แบบไม่หลุดวงโคจรอีกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เองก็ตามหลังอันดับที่ 5 อยู่ 2 คะแนนนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแต่ว่าปัญหาสำคัญเนี่ยก็คือว่านอกจากจะมีเกมกลางสัปดาห์กับเยอร์กาเด้นนั้นรออยู่แล้วนะครับนอกจากนี้เองกุนซือเอนโซมาเรสกายังติดทดแบนห้ามคุมทีมข้างสนามอีกด้วยนะครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองเพิ่งจะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 0-2 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเองก็ไร้พ่ายมา 12 นัดติดนะครับโดยผลงานสถิติชนะ 5 และเสมอ 6 นะครับก็แพ้ไป 1 นั่นแหละนะอย่างไรก็ตามครับสถิติการมาเยือนที่นี่เนี่ยพวกเขาไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับเพราะว่าไม่เคยเอาชนะเชลซีได้เลยตลอด 29 นัดหลังสุดในลีกครับ คู่นี้ครับด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์เองครับมองว่าทางเชลซีเนี่ยที่ต้องลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าจำเป็นจะต้องชนะแบบขาดด้วยนะครับก่อนไปว่ากันต่อในช่วงกลางอาทิตย์ครับอย่างไรก็ตามเกมใหญ่ๆแบบนี้ครับบอกได้เลยว่าขุนพลลูกอมเนี่ยพวกเขานั้นชอบมากนะครับพวกเขานี่คือจอมขัดขวางแต้มแบบไม่ปล่อยเกียร์ว่างอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองวันนี้แล้วขอวัดใจกับทางทีมเยือนครับเจ้าบ้านเองภาวะพะวงแบบนี้เชื่อว่าอาคันตุกะทำแสบแน่นอนครับ